ไม่ต้องบอกคนถามนะ คำถามแรก นะคำถามแรกเขาตอบ คำถามแรกนะคะถามว่า น้องโซ่คะจะเรียนต่อที่ไหน ดี อะไรเนี่ย
อ่านไม่ออก
ใช้ภาษาขอบเขียนนะน้องโซ่คะจะเรียนต่อที่ไหนเปล่าคะ
เรียนครับ
ที่ไหนที่ไหนล่ะคะ
อะ เหรอ
ชอบสั้นๆ
ไม่ได้หรอ เออ เด็กคนนี้ พอลืมตาปุ๊บได้แผงฤทธิ์ได้ตลอดเวลาเลยนะเด็กคนนี้อีกคำถามที่สองนะคะ ถามโซ่ว่า โซ่คิดว่าต้องทำอย่างไรถึงหายหนาว
ไอ้ยา
ต้อง
ไอ้ยา
กอดกันครับ
เย้
เออไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม นะ ถามว่า ถ้าโลกจะแตกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโซ่จะทำอะไรบ้างในวันนั้น
นอนครับ
อันนี้ก็สั้นมากนอน นอนอย่างเดียวเหรอคะ
จะได้ไม่รู้ว่าตายตอนไหน
อ๋อน้องบอกน้องบอกจะนอนอย่างเดียวจะได้ไม่รู้ว่าตายตอนไหนแล้วถ้าเกิดเลือกที่จะตายตายกับใครคะ
อ่ะ ตายตายคนเดียวนะดี
คนอื่นรอดอ่ะฮีโร่อ่ะ ฮีโร่อ่ะ เออ ฮีโร่เบกันอ่ะเออนะฮีโร่อ่ะอ่ะหน้าตรงนี้ก็ได้เลยอ่ะโอเคคำถามที่สามอ่ะที่สี่นะคะคำถามที่สี่สีเขียวนะคะ เขาถามน้องส้มมาว่า สั้นมาก นะคะ S H E แปลว่าชี
จะให้ลบหรือให้เก็บ
อ๋อเพลงชีเหรอ
จะให้ลบหรือให้
อ๋อจะให้ร้องเพลงชี เออ
ไปประจาน
อ่านว่าชีถ้าเกิดเป็นโซ่ เขาเขียนมาอย่างเงี้ยโซ่จะทำยังไง
นี่ไงครับแม่ชี
ไม่ไม่กล้องมันหมดตอนแรกพยายามแล้ว
ชีนี่คือพี่โจ้นะครับ
เออ ดิฉันชงให้แล้วนะคะ ชีนี่หมายถึงว่าอยากจะฟังเพลง น้องโซ่ร้องเพลงชีหรือเปล่า เออใช่หรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างนั้นไหม มั้งครับแสดงน้องโซ่ต้องตอบว่า ครับสิเอออ่ะโอเค แสดงว่าน้องก็จะร้องเพลงจีเอาท่อนฮุกเบาๆสั้นๆนะคะเรา เบาๆนะอย่าดังมากนะเพราะว่าข้างหลังจะไม่ตกใจเขาทำบายสีสู่ขวัญอยู่ข้างหลัง อ๋อร้องไปแล้วเหรอ ร้องไปแล้วเหรอเมื่อวานนี้
ร้องใหม่
อยากให้ร้องใหม่ อืมอ่ะร้องสั้นๆ
ชี
อุ้ยสั้น
ว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว ทำไมฉันไม่นึกว่า ทำไมฉันไม่นึกว่าพี่บอยจะได้ฉันนะจะได้ถูก นะคำถามที่ อ่าห้านะคะคำถามที่ห้า เขาถามน้องโซ่มาว่า ถ้าโซ่จะโกอินเตอร์อยากจะไปโด่งดังที่ประเทศอะไรคะ
ที่ อเมริกาครับ
เอ๊ะ ทำไมจะต้องไปอเมริกา ไปโด่งที่โด่งดังที่หาดใหญ่ก็ได้ไม่ใช่ จะกินไก่ย่างด้วยอ๋อนะคะแล้วฝากแท็กซี่ด้วยนะแท็กซี่ โอเคแท็กซี่ดีใจมากเลย คำถามที่หกนะคะ เขาถามว่า โซ่ โซ่คิดว่าแฟนคลับในสายตาโซ่เนี่ย เป็นยังไง ดอกจันนะ ขอแค่สามคำ
น่ารักมาก
จบปะ จบปะ อ่าน่ารักมาก เออ
อะไรนะ
สวยมาก สวย นะคะคำถามต่อมาเขาถามโซ่ว่า เอ๊ะจะโดนต่อยไหมเนี่ย ถ้าอย่าว่าพี่นะ เขาเขียนมาถ้าโซ่ปากไม่ห้อย จะเสียดายไหม และอยากให้ห้อยให้อะไรห้อยแทน
ครับ
ครับ ตกลงเป็นคนจุดที่ใจอยู่ได้ไงครับ
ตอบยังไงก็ได้อะ
อ่ะก็ ถ้าโซ่ปากไม่ห้อยจะเสียดายเปล่า
ไม่ครับ
โอ้โหโดนจะไม่โดนตีตีจะโดนห้อย
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เหรออ่ะแล้วถ้าเกิดซะว่าไม่ใช่ปากห้อยแล้วอยากจะให้อะไรห้อยแทนอ่ะ
อย่านะ
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้
ห้อยพระ
เอา
คำถามต่อมา หลังจากเรื่องห้อยไปแล้วนะ เรื่องอื่นอีกไหมอ่ะ โซ่ ชอบฟังเพลงอะไรมากที่สุด
เพลงเพลงเพลงเธอน่าเริ่มน่ารักครับ
เธอตอบเธอต้องหันไปดูผู้ชมสิฉันเป็นพิธีกร อ่ะอีกครั้งหนึ่งโซ่ ชอบฟังเพลงอะไรมากที่สุดคะ
เธอน่าเริ่มน่ารักครับ
ฉันคิดได้แต่ง ป้าก็ทำใบสีผิดแล้วเห็นไหมข้างหลังเนี่ย
สบายสีอยู่นะ
เออนะ อ่ะ นะคะคำถามต่อไป โซ่ ชอบทำอะไรตอนไม่ทำงาน
ฮะ
วงเล็บเวลาว่างๆนะ แล้วถ้าเกิดว่างแล้วทำไมต้องทำล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาเอาใหม่เอาใหม่ พี่ตั้งสติก่อน ตกลงใครตื่นเต้นกันแน่เนี่ย ตกลงคุณผู้ชมถามพิธีกรหรือว่าให้ถามกับศิลปินคะ โซ่ ชอบทำอะไรตอนไม่ทำงานเวลาว่าง ใช่ป่ะจอย อะไรวะจอยบอก คำถามต่อไปค่ะ นะสำหรับน้องโซ่นะคะโอ้โห นะ เขาถามว่าโซ่ มีรองเท้ากี่คู่อ่ะ
สิบกว่าๆครับ สิบกว่าๆครับ
แล้วคู่ไหน love ที่สุดอ่ะ
love ทุกคู่ครับแล้วแต่
love ทุกคู่อ่ะแล้วมีคู่ไหนที่แฟนคลับ อ่าซื้อเป็นของขวัญให้ไหมมีไหม
ก็เกือบทุกคู่อย่างเงี้ย
เหรอแล้วคู่ไหนที่คุณแม่ซื้อให้บ้าง
คู่เนี้ยครับ
อ๋อเหรอแล้วคู่ไหนที่อยากเอามาวางบนใกล้ๆหน้าพี่ อ่ะคู่นี้แหละครับ แม่เด็กคนนี้นะรู้จักกาลเทศะดี นะคะ ถามต่อไปค่ะกับคำถามที่ว่า เมื่อไหร่จะมีคอนเดี่ยวล่ะคะคนเก่งอันนี้คนเก่งพี่เติมเองนะ
กุมภาครับ
บอกบอกได้ว่าวันที่เท่าไหร่ยังไง
ยังยังไม่ยังไม่รู้วันครับ
อ่าต่อไปอันนี้คำถามอันนี้นิดนึง นิดนึงเดี๋ยวคำถามนิดนึง เดือนกุมภาพันธ์ที่จะมีคอนเดี่ยวใครเป็นพิธีกรให้คะถาม อันนี้เป็นคำถามจากพี่
พี่โจโจ้
จะหนีฉันไปไหน ถามท่านตอบท่านสิ
พี่โจโจ้ครับ
เย้
อ่านแล้วใช่ป่ะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคจบ
ค่าตัวหารกันนะ
นะคะ ฮะ
ค่าตัวหารกัน
ไม่พี่ไม่คิดที่จะต้องเอาอะไรกับน้องเขา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเขาให้อ่ะเต็มหัวใจหมดละ ทำใบสีไปทำใบสีไปจะจอย ต่อไปค่ะคำถาม โซ่ ชอบเลขคู่หรือเลขคี่
ชอบ
ชอบพี่
ครับชอบเลขเลขหนึ่งครับ
ชอบเลขหนึ่งทำไมอ่ะ
ไม่เลขหกครับ
เพราะว่าโซ่ก็คือ
ที่หนึ่ง
อืมเดี๋ยวฉันไม่ตอบนะเดี๋ยวฉันจะท่าเพราะโซ่คือ
ที่อะไรอ่ะ
วีหนึ่งไง
อ๋อ
อ่ะ คำถามต่อไปนะคะ จากแฟนคลับเรา โซ่ มีงานอดิเรกอะไรบ้างล่ะ อืม อันนี้เขาเขาเขียนมาเขาเข้าใจคำถามไหมเนี่ยดิฉันยังไม่เข้าใจเลย น้องก็ถามว่า ชื่ออะไร question mark เครื่องหมายตกใจอีอี
แฟนแฟน
พี่ เธอดูเอาเอง ฉันยังไม่รู้จะตอบยังไง
ใช่ป่ะ
ชื่อวงสะพานครับ
วงสะพานนามสกุล
ตั้งนิยมครับ
รู้ไหมว่าแปลว่าอะไรวงวงสะพาน
ก็ไม่รู้ครับ
คุณแม่มีคำแปลไหมคะคำนี้ อืมเขามีความหมายที่ว่า เขาวงสะพัดหมายความว่ามีความผูกพันของตระกูลนะวงเครือญาติเนี่ยผูกพันกันใช่ไหมคะอ๋อ ตระกูลนี้เขาดีนะ นามสกุลอะไรนะ นามสกุลอะไรนะอ๋อพิมพ์นาราตั้งนิยม เขาเข้ากันดีนะ เป็นอะไรกันคะ หรอ แล้วขวดน้ำเอาปะ แล้วเพื่อผู้เดินจะจ้างจะไปทำคอนไหมเนี่ย ไม่น่าอย่าไปจ้างฉันนะเลี้ยงส้มตำนะจานหนึ่ง รอตั้งแต่ห้าทุ่มอีกวันหนึ่งนะ ฉันจะรอไปข้ามคืนเลย คำถามถัดมา ถ้าได้แสดงละครบทพระเอก อยากเป็น เหมือนพระเอกในละครเรื่องอะไร จุ๊บจุ๊บ I love you baby อ่ะเขาก็มันไปเขียนน่ะ
รักไม่มีวันตายครับ
แสดงเป็นพี่โดม
เอ้าโดมเนี่ยก็ต้องเคยได้พลอยสิ เอายาดมเหรอลูกหยิบยาดมมาเด็กคนนี้ ต่อไป ต่อไป ถามว่าซ้อ อยากไปเที่ยวประเทศไหนมากที่สุดอันนี้คือเที่ยวนะ
เยี่ยมครับ อ่าเกาหลีก็ได้ครับ
ไปเกาหลี
เกา เกาหลี
อืม ฉันมองตาฉันเธอฉันรู้ว่าเธอคิดอะไร ไปเกาหลีน้องก็อยากไปเกาหลีเดิมทีตอนแรกน้องเขาตอบว่าไงนะ อยากไปญี่ปุ่น อ่ะแล้วอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย ถ้าเกิดให้เลือก อ่ะสมมติว่าเนี่ยอีกสามชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย นะเขามีตั๋ววางไว้เลยเกาหลีกับญี่ปุ่นนะ โซ่จะไปไหน
ไปเกาหลีดีกว่าครับตอนนี้เป็นนะครับเพราะว่าอยากไปเดินช้อปปิ้งครับ
อ๋อ ไปเกาหลีตอนนี้นะแต่อีกสามชั่วโมงไม่รู้ คือตอนนี้ไง ดีดีชอบเด็กเด็กเด็กที่เขามีวิทยาการเขาเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆ